เลือกฟิลเตอร์ยังไงวะ
โอ้ยหน้าเล็กมันเปล่า
สวัสดีฮะ
กูไม่ได้ไลฟ์นานแล้วกูไม่รู้ว่าจะพูดอะไรไหนลองหาเรื่องชวนคุยหน่อย
นี่ไงอย่างคอนคู่
เอาคอนคู่เดี๋ยวหลุด
กูพูดได้ไหม
พูดอะไร ไม่ได้ไม่ได้มันมีแบบเรื่องอื่นอย่างอย่างอย่างเช่นอย่างเช่นอะไรดี
นี่ไง คือ จริงๆอ่ะปกติแล้วถ้าเราไม่รู้จะพูดอะไรเราแค่นินทาคนอื่น
อ้าวเดี๋ยวมีใครให้นินทา กูว่า มันมันต้องมีอะไรหัวเราะอะไรมึงหัวเราะดิมันมาก่อน
โอเคโทษที
หัวเราะอะไรเนี่ย
คือถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะนินทาใครให้เราเริ่มต้นเลยตามตัวอักษรเลยอย่างตัวเออย่างเงี้ย
ตัวเอก็ชื่อกูไง
ตัว
แต่มันก็มี
เอา
มันก็มี เอ ที่ ที่ต่อด้วย N อ่ะ
มัน อันนอเตอร์อย่างเงี้ยมันใช่ป่าวะ
ก็ นินทาเขาทำไมเราก็ไม่รู้ นินทาอะไรเขา
ไม่รู้เลยกูก็
แต่
ไม่มี นี่เขาบอกว่าให้กูสอนภาษาอินโดมึง
อ่ะอย่าง อย่างสีเหลืองอินโดนีเซีย
สีเหลืองก็อามาอามาริโยไงสันสเปน จำใจเนอะ
เดี๋ยวนะกูจะพูดแค่ว่าสีเหลืองเนี่ยกูต้องอามาริโอเลยเหรอ
อามาริโยภาษาไทย
อามาริโอ สีเหลืองกูจะกว่าจะจบประโยคนี้
สุดๆเขาเลยพูดกันเร็วชิบหายเลย
แล้วแล้ว อ๋อ
อ่าทุกคนอยาก คอนเทนต์อะไรทุกคนหาช่วยคิดหน่อย
เออ
อ้าวไม่มีใคร ไม่มีใครแบบไอ้นี่มาเลยฮะ
คือมันแบบ คือมัน delay อ่ะคุยในนี้มัน delay อ่ะมันซึ่งวันนี้กูติดเหงาไง คือปกติกูจะกลับถึงบ้านใช่ไหม
อ่า
ประมาณ คือช่วงนี้อ่ะจะถึงบ้านประมาณแบบ เที่ยงคืนบ่อย แล้ววันนี้แม่งถึงบ้านสามทุ่มกูก็เลยติดเหงา
อ่าอ่ะกูมีคอนเทนต์แล้วกูเห็นคนพิมพ์มาแล้ว
อ่ะ
กล้องวงจรปิดคืออะไรคะ
เฮ้ย มึงมาเรื่องอะไรอย่างนี้ได้ไงนะ
ก็เขาพิมพ์มาหากูก็ไม่รู้
กล้องวงจรปิดเนี่ยจริงๆหน้าที่ของมันมันก็เอาไว้ดูพวกแบบ โจรหรือไปดูอะไรพวกนี้ได้อะหน้าที่ของมัน
อ่า
เออหลักๆก็ประมาณนี้แล้วแต่คนจะติดหน้าที่
อ่า
ถือว่า
ใช่ไหมล่ะ
ถือว่าคอนเทนต์นี้จบละ
จบทุกคนไม่ต้องถามนะเก็บไว้ปีหน้า
เอางี้ดีกว่าไง มันจะมีงานปีใหม่
อ่า
เขาดาว เออจะไปรวมกันสี่คน
เออ
ถามคนดูว่าอยากให้ร้องเพลงอะไร
อ่ะพิมพ์มาเลย แต่จัดการลิขสิทธิ์กันเองนะฮะ
ซึ่งซึ่งที่พิมพ์มาถามมันจะได้ร้องไหมก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ามันมีเรื่องของลิขสิทธิ์นะฮะ
ใช่ไหมล่ะ
จะเปลี่ยนฟิลเตอร์เล่นละ
ตอบคำถามไปเรื่อยไหมคะ ตอบคำถามอะไรอ่ะ บอกมันก็มีคำถามไงมึงกดเลือกขึ้นมาตอบได้
อ่ะมึงเดี๋ยวกูอ่านคำถามให้ฟังไงว่า กูจะตอบยังไงอย่างเงี้ย Can you speak Chinese กูตอบไง
อ่ะมึงพูดจีนได้หรือไม่
ก็ ว่าพอได้อยู่บ้างอะ
โอ้ยแล้วอย่างนี้ยังยังผักอ่ะ
อย่างผักนี่ กวางตุ้ง เตรียมก่อนดิกูก็ไม่รู้ตับไหนอะลอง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 เตรียมเตรียมให้ฟังก่อนเตรียมในนี้เลย
โอ้
อย่างผัก
ยมันนี่ นี่อย่างผัก อย่างผักก็ใช่ อย่างถั่วงอกอันนี้เต่าแง อย่างถั่วเหลืองและตาซอยเฮ้
เต่า อ๋อ อ๋อโอ้โถเรามางานโฆษณาแล้วด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โถ่เอ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ไหนๆก็นี่ละแป๊บนึงนะ
เอาละขายเพลงเหรอ
อ้าว กูจะเปิดเอฟเฟกต์สักหน่อยกูเปิดหาไม่เจอ
อ๋อจะ มีจะมีมีคนเอฟเฟกต์ด้วย กูชอบอ่ะกูชอบเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อ๋อวันนี้ไม่มีเล่นคอนเสิร์ตเหรอ
เออดิ มีพรุ่งนี้นะครับทุกคนนะพรุ่งนี้นะเจอกันที่ จำไม่ได้เหมือนกันอะไรเช่นเช่น
โอเชียนหรือเปล่า
อ่ะ เป็นไงล่ะ
สวัสดีท่านเขียดผู้มีแก่
เฮ้
โอ้โหมึงเป็นจังหวะแบบกู
ไอ้ที่กูกดผิดปุ่มกูกดผิดปุ่ม
โอ้อะไรของมึงเนี่ยตลกฝึกหัดปะเนี่ย เราเป็น
เอาใหม่
อือหือฝึกหัดกันซะแล้ว
มา
มึงต้องปูเพลงมาใหม่ดิต้องปูเพลงมาใหม่ได้อย่างเงี้ย กราบสวัสดีท่านถุยไม่มีกุย โอ้โหเล่นตำรับรอบเป็นพูดไม่เป็นภาษากันเลยทีเดียวชุย โอ้ยอะไรเนี่ยติดตลกกันไปเรื่อยแล้ว
เอออะไรของเนี่ยแป๊บนึง โอเค
ไอ้มันมีตลกไอ้มีซาวแล้วมันทำให้มันดู
ทุกอย่างไม่มีซาวคือสนุกเลยกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
พยายามเลยล่ะ โอ้ โห
ใช่ไหมล่ะ อย่างสีเหลือง
กู มันมีอัปเดตไหมมันมีอัปเดตไหมอย่างสีเหลืองอย่างสีเหลืองแล้วมันมีอะไรอัปเดตมากกว่า
อ้าวตบไปก่อนเลย
yellow ไหม
คือมันมีแหละในหัวกูแต่กูพูดไม่ได้เท่านั้นเอง
โอเค โอเคเข้าใจละ
โอ้โห
วันวันก่อนกูดูไปดูคลิป
รัก
TikTok หนึ่งมา
อย่าบอกนะ
โอ้โห ได้มีอะไรเล่าให้ฟังเฉยเล่าให้ฟังเฉย
เออ โอ้โห
กูไปดูคลิป TikTok อะไรมาแล้ว เกี่ยวกับตลกเลยแหละไม่รู้ว่านายกอาคมอะไรสักอย่างเขาขึ้นเวทีไป
เออ อ๋อ
กูยังชอบกูชอบมาก
เกลียดผู้แข่งเหรอ
เออที่แบบ สวัสดี ท่านเกียรติผู้มี แล้วเขาเงียบอ่ะ แล้วเขาเงียบแบบ แล้วกูไปอ่านคอมเมนต์อ่ะคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยดูตลกเยอะเล่นงานใหญ่
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เล่นงานใหญ่อย่างนั้นบ้าง
อืม
ยัง ไม่ได้เล่นอะไร
test test อะไรนะ
โอ้โหไม่ได้เล่นอะไรเลยมาเขาบอกว่าใครอยู่ข้างหลังอะหลังมึงอะ คนในคอมเมนต์บอก
กูก็ น่าจะผีแหละ
ใช่ไหม
อ้าวผิดปุ่มครับโทษที
เอามาก็ กูเกือบกูเกือบแล้วเนี่ย
โหตอน นี้หน้าคอมเมนต์กูเนี่ยมีแต่แบบ started following you อะ เป็นไงล่ะ โอ้ยขอบพระคุณผมกดติดตามทุกคนครับไม่ต้องไม่ต้องทำตามความฝันคุณเลยครับติดตามผมดีกว่านะครับ
อ๋อ
Do not follow your dream ครับ follow my Instagram
บุ้ย
เป็นไงล่ะ
อินสตาแกรมซะด้วย
Instagram อยู่แล้วก็
ปาเอพูด
อันติเวิร์ดเลย
ภาษาไม่ดูเรื่องแล้ว เอาพูดถึงน้องพร้อมหน่อยมึงน่าจะเจอบ่อย
อ่ะยังไง
พูดถึง น้องพร้อมหน่อยเจอบ่อยหรือเปล่าช่วงนี้
<laughs> ไม่บ่อยละ
อะ ไม่บ่อยเหรอ
ไม่บ่อยไม่บ่อยสักเท่าไหร่ เออ
โอ้โห เจอไม่บ่อยนี้ไปไงต่อ
เอา กูไม่เข้าใจว่าทำไมกูต้องมานั่งกดเอฟเฟกต์เลย
กูกู ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคือกูจะพูดถึงน้องเฉยๆไม่ต้องกดเอฟเฟกต์
อ๋อโทษทีน้องเป็นคอนเทนต์เยอะไง น้องเป็นคนตลก กูก็ต้องแบบให้เกียรตินิดนึง
อ่ะ
จะมาแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้
ยกยกตัวอย่างช็อตตลกของน้องให้ฟังหน่อย
ช็อตตลกอ่ะ โอ้ยเยอะอะเอาช็อตที่ไม่ตลกดีกว่าอันนี้ โอ้โหช็อตตลกมันเยอะ
คือช็อตตลก
ก็ผมนึกไม่ออกเดียว
เอาเอาแล้วช็อตที่ไม่ตลกมาสักหนึ่งอะเผื่อมันมีเหตุการณ์ไหนที่พูดถึงได้
อันนั้นเยอะกว่าด้วย
เยอะพุ้ย
ถ้างั้นอันนั้นเยอะกว่า
เยอะกว่า นินทาคนมาแล้ว
โอ้โห นี่ไม่ค่อยเจอนะครับเพราะว่าน้องกลับบ้านไงกลับต่างจังหวัด
อืม
ใช่
น้องจำไหนโซ
แก โซใช่ครับผมอยู่นี่ไง โซเออใช่
อ๋อโอเค
เออ
เข้าใจ
อุ้ยคนอินโดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆอ่ะ
ละ แล้วคนอินเดีย
แล้วคนอินเดียนี่คือก็ตะตักอะไรมึงเนี่ยเนี่ย โอ้โห
ไม่รู้ส่งไปก่อนเผื่อมันมีอะไรเล่นไง
ตี
ขอขอรับบท
Bahasa Thailand tapi cukup paham melalui bahasa kalbung ใช่ไหมล่ะสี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 
อันที่เขาพูด
กูก็แปลไม่ออก
มาเขาพูดมาเขาพูดว่าอะไร
เขาถาม นี่เขาก็บอกว่า ไม่เข้าใจภาษาไทยนะแต่ว่า แต่ว่านั่นไงแต่ว่าอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าคำศัพท์คำศัพท์กูน้อย ครับผมตัวทีฮะ
อืม
เออ คอมเมนต์มันไม่วิ่งหรือของกูค้างหรืออะไรเนี่ย
ของกูเนี่ย ไปพี่บอยอย่างเดียวเลย
เฮ้ย หาซาวแป๊บ
ทำไมเขาต้อง Hello from Thailand วะ หมายถึงว่า
ก็
คือเขาเป็นคนต่างประเทศไทยเหรอ
คือมันเป็นมุกไงมันเป็นมุกที่แบบว่าเวลาเราไปดูต่างประเทศเขาจะมีเป็น Hello I'm from Thailand I'm from Korea I'm from เวียดนามอะไรแต่พวกคนไทยก็เลยไปทำตามไงบอกว่าเฮ้ยสวัสดีฉันมาจากเมืองไทยอะไรอย่างงี้
อ๋ อ นั่นมันตลกไหมเนี่ยถามหน่อยตลกไหม
เป็นไงล่ะเขาถามทุกคนนะพิมพ์ตอบ
โอเค มีมีซาวช่วยเยอะเลย
เออใช่ไหมล่ะ
ได้ดูบอลหรือเปล่ามาคอนเทนต์บอลได้ดูบอลไหม
โอ้ยดูอยู่แล้วครับผม
อือ
ก็
เป็นไงฮะรีวิว
ตอนนั้นไงไอ้น่ะยาสูบอะที่ชนะการท่าเรือ
อ๋อ แหมไม่มีมวยก็ดีแล้วนะฮะ ไม่ใช่บอลนะมึงกับกูเนี่ย อือหือ
โอ้ ตบแบบ อืม ขอเช็ค sound แบบ
โบบะ
โอเค อ่าโอเคต้องคู่อันนี้อ่ะ
เฮ้ยกูว่ากูไลฟ์นะ
ยังไงฮะ
อยู่ไปก่อนนะขอฉีดแป๊บนึง
อ่ะ ทุกคนดูเงานะมันจะเงาเห็นเงาปะเนี่ย โอเคไม่เห็นนะครับ ก็สวัสดีนะครับผมตอนนี้ผมก็ เรามาเล่าความลับไอ้หยินกันดีกว่า นะฮะคุณอยากรู้ความลับไอ้หยินเรื่องอะไรพิมพ์มา มาอยากรู้อะไร พี่วองอนพี่หยินจริงไหม คุณไปเอามาจากไหน ไปเอามาจากไหน Hello from บางนา Hello ไหนขอดูที่ใครดูอยู่บ้าง ดูไม่ได้ เพราะไม่ใช่ไลฟ์กู ทำไมอ่ะ ทำไมมันดูไม่ได้วะ คิดถึงพี่วออาจจะต้องไปบอกพี่วอ นะครับโทษทีโทษที เรื่องพี่วอเหรอเอาเรื่องอะไร เอาเรื่องอะไรอ่ะ ทำไม คอมเมนต์มันไม่ค่อยเด้งว่ะทุกคนผมว่าตอนนี้น่าจะมีคนพิมพ์มาเยอะแหละแต่แม่งไม่ขึ้นเลย ใช่ไหมล่ะ ร้องเพลงไก่จ๋าให้ฟังหน่อย กีตาร์กูไปไหนแล้ว ไกล ไก่จะ ได้ยินไม่ว่าเสียงใคร
เดี๋ยวต้องล้างหน้าเลยนะฮะกลัวง่วง
เขาบอกว่าพี่ร้องเพลงไก่จ๋านะค่ะ
โดนัทยังมีรูปะ ร้องเพลงไก่จ๋าเหรอ
เธอ
ได้ดิ
จัด
intro มันยังไง
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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 
ตื้อตื้อ ตื้อตื้อไม่มีคนที่สามให้เคาะเลย
ธิดาประจำอำเภออันนี้มันคือเป็นเป็นไลฟ์ขอเพลงฮะหรือว่ายังไง มาเล่นที่พัทยาบ้างสิอันนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่ง เป็นปัญหาอย่างหนึ่งเลยเพราะว่าคนชอบบอกว่า
อ่ะทำไมทำไม
มาเล่นที่นี่มั้งสิมาเล่นเมื่อไหร่จะมานี่เมื่อไหร่จะมานี่ เขาไม่จ้างผม
เฮ้ย
นี่อันนี้คือ
เออโถ
สุดเลย ถามว่าผมอยากไปไหมผมอยากไปทั้งเจ็ดสิบแปดจังหวัดจริงๆมีกี่
แต่จริงๆมันมีอยู่เจ็ดสิบเจ็ดป่ะเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ ใช่ไงล่ะนี่ อยากกดเอฟเฟกต์ไงกูอยากกดเอฟเฟกต์
เอาเขาบอกให้ร้องโดนัทยังมีรู
เขาบอกมึงหรือเปล่า
เขาบอกกูไป
ไป จัดไป มึงจัดไปร้องมาดิ
กู กูขึ้นไม่ถูกคีย์เอาดิ
โอ้โห ไปเที่ยวพัทยากันไหมอันนี้คือชวนหรือเปล่าฮะหรือว่าอะไรนะ
เอา เอาแล้ว
เอาแล้ว
ชวนไปกินยำหรือเปล่า
ไว้
ยำอร่อย
ปูเลนเบียนยำปูเลนเบียน
อืม
แล้วมึงคอมเมนต์ไม่ค่อยปั่นเลยวะ
อ่ะถ้าปั่นมันจะเป็นในรูปแบบไหนต้องไลฟ์ใครถึงปั่น
กูว่าไลฟ์กูก็ปั่นพอสมควร
แสดงว่าแฟนๆติดเรียบร้อยไปเหรอ
เออว่าแฟนๆมึงเรียบร้อยไปวะ ว่ากูต้องสอนแฟนๆมึงหน่อยละ
อันไหนยังไง
อ่ะ แฟนคลับยินดีนะครับผมคือ คือผมว่าสิ่งที่ทุกคนกำลังพิมพ์อยู่มัน มันธรรมดาไปแล้วศิลปินจะเอาไปต่อยอดยากทุกคนต้องคอมเมนต์อะไรที่มันปั่นๆนิดนึง อ่ะมีไหมมีคอมเมนต์ปั่นๆไหมยกตัวอย่างมาสักหนึ่งคนเดี๋ยวหาก่อนแต่คอมเมนต์กูไม่เลื่อนเลยนะเนี่ยคอมเมนต์กูไม่ขยับเลย หรือว่าเขานั่งพิมพ์กันเฉยๆว่าเอ้ยนั่งดูกันเฉยๆวะไม่ได้พิมพ์อะไรกันเลย
กูก็ว่างั้นอะเหมือนนั่งดูเดี่ยวอ่ะ
อ๋อโอเคมีตบมือไหมเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างน้อยมีตบมือกันไหมแบบว่า
เนี่ย
กูอยากเห็นหน้าคนดูตอนเนี้ยว่าเขาอย่างนี้เปล่า
คอมเมนต์
หรือว่ามียิ้มมุมปากหรืออะไรบ้าง
มันจะมี อาจจะมีหน่อย
อ๋อโอเค
ๆอ่ะเรามาในเวสัมภาษณ์ถ้าเราไม่รู้เรื่องเรื่องอะไร
มาดิ
ไป เล่น ที่ไหนแล้วรู้สึกว่ามัน
เว้ย ตอบแบบไหนเอาตอบแบบดาราหรือตอบแบบอะไร
เอาเอาตอบ เอาตอบแบบ เอาตอบแบบดาราก่อน
ตอบแบบดาราผมเอาจริงๆผมต้องบอกว่าคือทุกที่เนี่ยผมผมมันเท่ากันหมด
อ่ะโอเคงั้นเอาไปแบบไม่ดาราละ
อะ <laughs> มันสุดเหรอ คือ โหยมันมีแค่ เอาจริงๆถ้ามันสุดเนี่ยกูว่าน่าจะเป็น เช็คอินของหก แต่ตอนนั้นอะ
อือหือ
ตอนนั้นกูยังเพลงเล็กเวียงไม่เยอะไงมันแบบว่า เพลงกลัวมันยังไม่มันขนาดนั้นอะแต่ว่าแม่งมันแล้วอะแต่ความรู้สึกแม่ง คือคนดูแม่ง กูบอกให้ทำอะไรนี่คือทำเลยถ้ากูบอกให้กระโดดจากชั้นสองมากูว่าเขาลงมามั่งอะเออแต่แม่งแบบ
อ่ะ
เออคือเขาคนดูเขามีส่วนร่วมใช่แล้วคนแม่งเยอะ
เขาจอยเขาจอยเพราะว่า
ใช่
แบบ playlist ไม่มันก็ยังแบบยังจอยกันจนตอนนี้ playlist คือสนุกสุดๆเลยคนนี่เต้นตามกระจาย
กูเพลงนี้กูนี่ เป็นโรคซึมเศร้าได้เลยถ้าฟังไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
เป็นเออ playlist กูว่า playlist กูแหละเพลงเพลงเร็วเยอะเกินไปแล้วผมว่าผมต้องมีเพลงช้าแล้ว
อือหือ
แต่ว่าเอ้ยนี่มีปัญหาเลยอันนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่ง คือเวลากูเล่นอ่ะกูเล่นเพลงเศร้าไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แม่งคือแบบเวลาแบบมึงเคยดูคอนเสิร์ตป่ะโบกี้ไลออนสมมติเวลาเขาแบบว่า
อ่ะอ่ะดูดูดูเขาเขาจะมีแววตาจะมีเพลง
เข้าเพลงเศร้าจะเข้าเพลงเศร้า
เขา
ก็สำหรับที่เคยสูญเสียใครไปหรือว่า
บิว
หรือว่าเคยวาดฝันความฝันกับตัวเองอนาคตของตัวเองไว้กับคนที่เรารัก แต่สักวันหนึ่งเขาจากเราไปเขาจะปูมาเศร้าๆน้ำตา
อ่ะเขาต้องปูก่อน
คนดูน้ำตาไหลเลยกูนี่กำลังปูเลย สำหรับคนที่อกหักนะครับผมก็ กล้วยแฟนคลับกูถือกล้วยมาแล้ว แฟนคลับกูถือกล้วย กูก็ต้องแบบ รับกล้วยก่อนรับกล้วย นะครับผมก็ถ้าใครนะที่เพิ่งโดนทิ้งมาก็อย่าโทษนะครับว่าตัวเองไม่ดีพอนะครับผมมาแล้ว สับปะรดถือ
ว่ามึงมึง target ชาวสวนหรือเปล่า
เออกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ใช่ไหม ใช่ไหม
สักพัก คืออันนี้มีว่าของขวัญกูเนี่ย กูว่าแฟนคลับกูไม่ content creator แม่งสามารถกูสามารถ category ได้เลยว่า อ่ะ category ผลไม้กูมีอะไรบ้างมะพร้าวส้มโอ กล้วย มีกูมีหมดอะหรือที่มึงจะเอาเครื่องครัวตาหลิว เตาไอ้นั่นอะไอ้ที่แม่งลองรีดอะเขาเรียกว่าอะไรวะ กระดานรีดผ้า แต่ไม่มีเตารีดให้กูนะ <laughs> กระดานรีดผ้า
ไอ้ไอ้คนให้อะกูไม่เท่าไหร่นะถ้าที่กูฟังมาเนี่ยรู้สึกว่าคนให้ไม่เท่าไหร่นะแต่แต่กาดเนี่ยกูว่าแปลกๆให้ให้พกอะไรอย่างงี้เข้าเนี่ยร้านพวกนี้มีการค้นตัวไหม
อ่ะ เออ เออ เออใช่ไหมวะกูว่ากูเริ่มน่าสนใจ
แปลกๆแล้ว ไอ้ผลไม้นี่ก็ยังพอเข้าใจนะพกไอ้ที่รีดผ้ามา
เขาบอกว่ามันเป็นกระดานกระดานนี่นี่กระดานโต๊ะคลื่น มันเป็นคอนเทนต์ไง
กระดานโตขึ้น
เออ
อือหือ
แล้วแม่งจะมีแบบ จะมีพวกแบบมึงเคยเห็นขนมไอ้ร้านโชห่วยปะขนมที่แม่งเป็นแผงๆอ่ะ
อ่าฮะ
แม่งมีทุกอย่างอ่ะถั่ว ปลาหมึกห่าอะไรแม่งมาเต็มคอกูหมดเลยแล้วแม่ง คือกาดไม่ให้เอาเข้ามาได้ยังไง
เขาบอกว่าอันนี้คู่แข่งก้องห้วยไร่นะอ๋อไม่ใช่ครับนี่คู่แข่งอ่านนทนนท์ฮะ
ครับผม
เพราะว่าทุกทุก playlist หรือว่าท่าทางนี่คือเหมือนเป๊ะเลยเอามาเอามาเอามาหมดเลยนะ
ใช่ไหมล่ะ
เรียกได้ว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวคนก็คิดว่ากู
ร่างร่างเงาเลย
playlist เหมือนกัน <laughs> นนทนนท์เนี่ยเพลงเขามีเพลงเศร้าไงแต่ กูเล่นไม่ได้จริงๆเพลงเศร้าเนี่ย นะฮะ วันก่อน กำลังขึ้นเพลงฟ้า กูกำลังปูเลยแค่กับกูถือต้นคริสต์มาสอะ แบกต้นคริสต์มาสมาหน้าเวทีอะ โอ้ นะฮะนั่นก็เลยเป็นปัญหาก็กูเลยเล่นแต่เพลงเร็ว
โอ้โห
นะครับผม
ก็เข้าใจได้
แต่คอมเมนต์กูไม่มาเลยนะตอนเนี้ย คอมเมนต์กูค้างไว้แล้ว
นึกว่าน่าจะได้เวลาที่พี่โอมต้องไปแล้วตอนนี้
ใช่ไหมล่ะ
อาจจะได้
ตอนนี้ก็สี่ทุ่มครับพรุ่งนี้พี่ๆก็ต้องไปทำงานไปเรียนกันใช่ไหมล่ะ
โอม ต้องไป ใช่ครับพี่พี่หนูหนูต้องไปนอนไปเรียนกันละต้องฝันดีเขาหน่อยละ
อ่า
แต่ก่อนไปอะขอขอหนึ่งขอหนึ่งขอหนึ่ง
อย่างภาษาสเปนภาษาสเปนนี่ฝันดีนะ
ฮะ
ภาษาสเปนฝันดี
เอ่อ การามิโน
ใช่ไหมล่ะ นี่แฟนคลับเรามีหลายๆทั่วโลกเราก็ต้องแบบว่าฝันดีให้มันให้มันครบอะให้มันครบ
อ่ะอย่างเรื่องภาษา
ไม่งั้นเขาจะน้อยใจหรือเปล่าผมพูดแค่ฝันดีแบบอ้าวอย่างอินโด
อ่ะอนดี ไป กูไปคิดอะไรไม่ออกไปเวคำผวนก่อนคือมันจะได้
โอ้โห
เผื่อเผื่อเล่นอะไรได้ไง
อ่ะ เราต้องยังไงปิดยังไง
อ่ะคือ ได้เวลาที่จะนอนแล้วก่อนไปอาจจะต้องขอหนึ่งเรื่องราวเอาขอเรื่องพร้อมหนึ่งเรื่อง
สี่ทุ่มครึ่งอ่ะตอนเนี้ยถ้ากูเล่าเรื่องพร้อมก็น่าจบตอนเที่ยงคืน
เฮ้ย
นะฮะ
โอ้โห เอาน้องอะไรมากมายขนาดนั้นแต่ก็คืออยากฟังไงเผื่อแฟนๆอยากฟัง
คือน้องมันมี
สักหนึ่งเรื่องหนึ่งเรื่อง
เยอะมันเป็นคนที่มีคอนเทนต์
น้องเป็นคนที่มีคอนเทนต์เยอะ
มึง และมีความสามารถด้วย
ความสามารถในในด้านของ
โอ้ย
การแบบยกตัวอย่าง
อ่ะเยอะเยอะ
อ่ะ
อย่าง อย่าง มึงขับรถเนี่ยมึงเปิดแมปอะมึงต้องใช้เน็ตไหม
กูก็ต้องใช้อ่ะกูต้องใช้เน็ตอยู่
แต่น้องผมไม่ต้องใช้อะ ยังไงล่ะ
โอ้
แต่กูเล่าต้องเล่าไหม
จบละ ต้องต้องเล่าใหม่เอาโอเคเอาอีกสักหน่อย
ก็คือโหยถ้าเล่านี่ยาวเลยนะเรื่องเนี้ย <laughs> เรื่องนี้เรื่องนี้เล่าเล่าแล้วยาวเลยนะ
สักหน่อยได้แถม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 
ก็ที่มึง ก็ที่มึงไปทิ้งน้องไงที่มึงไปทิ้งน้องอ่ะ
เอากูไปทิ้งน้องตอนไหนเนี่ย
ไปทิ้ง น้องอ่ะที่มึงไม่รอน้องอ่ะ
มึงก็อยู่กับกูนั่นแหละ
ที่มึงปล่อยให้น้องเดินอ่ะโอ้โห
ไม่รู้ ลาไปก่อนดีกว่าค่ำคืนนี้เดี๋ยวยาว
ครับผมก็
นะ ค่ำคืนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
ส่วนวันนี้ก็ไม่ขอช้างไม่ขอม้านะครับผมแต่ขอ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับไปแล้วครับ
แม่งจบยังไงอ่ะมันต้องจบยังไงอ่ะ
กู กูไม่รู้เหมือนมันหาทางจบสวยๆอยู่จบไง
หรือกูกดออกได้เลย
กูว่ากดออกแล้วเนี่ยตอนนี้กูก็จะกดปิดแล้วปิดเลย
กูกดออกแบบสดๆอ่ะ ได้